สวัสดีครับสำหรับองค์นี้เป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมกรุใหม่นะฮะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ ก็เป็นพิมพ์หนึ่ง ในหลายๆพิมพ์ของพิมพ์ใหญ่ นะที่ถูกบรรจุไว้ในเจดีย์นะฮะ สวดทรงนะฮะชัดเจนมากก็เป็นพระ สมเด็จบางขุนพรหมนะ ความเองความเป็นเอกลักษณ์นะฮะก็ดูเส้นสายนะฮะที่ ไม่สวยงามเลยนะฮะมีปูนงอกออกมาตามขอบนะอันนี้เป็นลักษณะของปูนงอกนะฮะเพราะเป็นพระที่อยู่ในความชื้นสูงนะฮะเส้นสายบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะฮะ ถ้ามีคราบกรุนะฮะแล้วก็มีเส้นในพื้นผิวลักษณะแบบนี้นะบางท่านก็บอกว่าเป็น เป็นบล็อกไม้นะฮะแต่ น่าจะเป็นการงอกของปูนมากกว่าที่งอกเป็นเส้นลักษณะแบบนี้นะครับ คราบกรุนะฮะก็ค่อนข้างจะหนานะสีออกเป็นสีน้ำตาลของโคลนนะฮะประเดี๋ยวเราต้องมาดูใกล้ๆว่า เป็นยังไงนะครับ ที่เรียกว่าพิมพ์ใหญ่นะก็เพราะว่ามีเส้นชายจีวรตรงนี้บางๆนะฮะ ด้านหลังองค์นี้ปั๊มหมึกสีน้ำเงินนะฮะ พระที่มีหมึกสีน้ำเงินเนี่ยนะ จะอยู่ใน ภาคเหนือเยอะนะฮะเพราะว่า เป็นพระที่ ท่านเจ้าพลภาคได้นำขึ้นไป ในจังหวัดลำปางนะส่วนมากจะเป็นหมึกสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ สวดทรงดูด้านหลังนะฮะพระบางขุนพรหมเนี่ยพยายามดูด้านหลังเอาไว้นะฮะก็ดูก็คือ ด้านหลังนี่จะเห็นชัดเจนว่ารูปทรงเขาจะเบี้ยว จะไม่ตรงแนวนะฮะ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขานะฮะ ส่วนที่มีตาปั๊มก็บ่งบอกว่าเป็นพระกุใหม่ นะฮะ ออกจากกรุอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะ โดยที่มีพลเอกประภาส จารุเสถียร เป็นประธานนะฮะ ขอบนะฮะก็เห็นมีการงอกของปูนนะมีลักษณะเป็นคราบกรุขึ้นมาชัดเจนนะครับ นี่ตามตามขอบขอบนะฮะ ในองค์พระนะฮะ ในซุ้มนะฮะก็เห็นมี คราบกรุนะครับ องค์พระก็เห็น ไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะฮะ เนื่องจาก มี ปูนงอก กับคราบกรุนะฮะขึ้นมาสูงนะครับ ด้านนี้นะฮะก็เช่นเดียวกันนะฮะ ฝั่งนี้เมื่อดูในเส้นซุ้มนะก็เห็นผิวนะฮะ เป็นคลื่นนะ นะครับ เป็นเม็ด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 ยิบยิบยิบนะฮะเหมือนหางกระเบนนะฮะ เดี๋ยวมาดู กล้องกระขยายสูงนะฮะอันนี้ตรงพระพักตร์นะฮะ อันนี้อาจจะห่างไปสักนิดนะฮะ ก็ ดูใกล้ๆประมาณนี้ก็เห็นความกร่อน ของพื้นผิว นะฮะ ความกร่อนไม่มีความเรียบเลยนะฮะ บอกบอกถึงอายุ ของพระ นะฮะ พระเกศแทบมองไม่เห็นนะขึ้นไปตรงซุ้มนะฮะ ไปตรงซุ้ม ไล่ลงมาตรงหน้าอกนะฮะ หน้าอกนะฮะ อันนี้ชัดเจนถึงผิวพรรณที่ไม่เรียบนะฮะ อันนี้สีน้ำตาลอย่างนี้เป็นคราบกรุนะฮะ คราบกรุนี้เกิดจากปูนนะฮะที่งอกขึ้นทับ ฝุ่นละออง ขี้ผงอะไรต่างๆที่อยู่ในกรุนะฮะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ พระผงคุณพรหมเนี่ยทำให้เรามองเห็น มวลสารยากนะฮะเพราะ สีขององค์พระก็ดีนะแล้วก็คราบกรุก็ดีนะ มาปิดบัง มวลสารนะฮะ สีน้ำเงินแบบนี้นะบ่งบอกเป็นพระที่ ถูกวางซ้อนกัน นะกับพระที่ปั๊มตาไว้แล้วนะฮะ ถ้าใครมีพระบางพรมเยอะๆจะเจอลักษณะแบบนี้ นะฮะก็คือพระท่านจะเก็บซ้อนๆกันนะฮะก็หมึกก็ยังไม่แห้งก็เปื้อนหรือหมึกโดนความชื้นก็เปื้อนติด องค์พระอย่างนี้นะฮะ อันนี้ ตรงพื้นผิวข้างล่างนะตรงผนังนะฮะ นะ ดูคราบกรุนะฮะ จะเป็นก้อนนะเป็นก้อน อาจจะเหมือนลักษณะของโคลนนะ แล้วก็มีเส้นใยนะฮะเส้นใย เส้นใยนี้อาจจะเกิดจากสิ่งที่มีชีวิตเช่นพืช นะฮะที่ตกค้างแล้วก็งอกขึ้นมา อันนี้เป็น ชิ้นส่วนของ อะไรสักอย่างหนึ่งที่ลอยมากับน้ำนะนะฮะ ก็เป็นพวกขี้ผง เศษขยะบ้างอะไรบ้างนะฮะ ก็ไม่อาจจะทราบได้นะฮะ คราบกรุก็ขึ้นมาหนาเลยนะฮะหนาเลยอันนี้พื้นส่วนล่างนะฮะ นี่พื้นส่วนนูนๆที่เป็นคราบกรุนะฮะ อันนี้จะมาให้ดูตรงนี้นะที่เราเห็นนูนๆตรงนี้นะฮะ เป็นลักษณะของงอกการงอกของปูนนะนะฮะ นะ เป็นการงอกของปูน นะฮะ อันนี้ส่วนที่สูงข้างล่างเป็นส่วนที่ต่ำนะฮะ เป็นลักษณะแบบนี้ ที่เราเห็นเป็นสีน้ำตาลนะฮะ แต่ความจริงเนื้อพระจะเป็นสีขาวนะฮะ อันนี้เส้นซุ้มนะฮะเส้นซุ้ม ถ้าซูมมาใกล้ๆอาจจะก็พอจะมองเห็นอะไรบางอย่างนะฮะอย่างเช่นจุดดำ นะฮะก็พอมองเห็นจุดแดง จุดแดงนะฮะ มีรอยแตกนะฮะรอยแตกยุบเข้าไปแล้วปูนงอกขึ้นมานะฮะ อันนี้ก็มีสูงมีต่ำนะฮะ เป็นผิวที่ไม่เรียบนะฮะ อันนี้เราซูมเข้าไปใกล้พอสมควรแล้วนะฮะถึงจะเห็นลักษณะแบบนี้นะมีจุดดำ นะซ่อนอยู่ข้างในจุดแดงก็มองยากหน่อยนะแต่จุดดำจะเห็นชัด นะ ดูง่ายนะพระผมพระสมเด็จบางขุนพรหมเป็นพระที่ดูง่ายนะฮะ ดูง่าย ที่นี่จะเห็นผลึกแคนไซต์นะตรงนี้นะฮะ นะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ นะครับ เนี่ยเป็นเป็นผลึกแคนไซต์นะฮะ อันนี้ธรรมชาติสร้างสรรค์นะฮะ มนุษย์ทำไม่ได้แน่นะฮะมันเป็นเหมือนเหมือนผลึกน้ำตาลนะฮะเห็นไหม อย่างนี้นะฮะ อันนี้เศษหญ้าเศษอะไรสักอย่างนะฮะเป็นแนวยาว ความจริงชิ้นนิดเดียวนะอันนี้เราดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงซูมมาใกล้ๆก็ดูเหมือนจะเป็นเส้นยาวมากนะฮะ ครับ อ่านี่น่าสนใจแดงๆนี่นะอะไรเอ่ย น่าจะเป็นดินกำแพงหรือเปล่านะฮะ แดงๆ นี่ไล่ไปตามซุ้มข้างบนแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไล่ลงมาตรง ตรงใบหน้า อันนี้ตรงน่าจะนี่น่าจะตรงใบหน้านะฮะ ตรงใบหน้า ก็ดูยากนะฮะแต่รู้เลยว่าเป็นผ้าที่ ผิวนะฮะ ไม่มีเรียบเลยนะฮะซึ่งเป็นธรรมชาติถ้าเป็นพระใหม่นะฮะจะไม่เป็นอย่างนี้นะฮะ นะครับ หรือเป็นพระที่ถูกแช่น้ำ นะพระเลียนแบบก็ไม่เป็นอย่างนี้นะฮะ เพราะว่า เราเห็นผลึกนะฮะ ดูเหมือนแกร่งมากนะฮะ แต่เส้นสายแบบนี้นะเส้นใยอะไรแบบนี้นะเป็นเอกลักษณ์ของบางขุนพรหมเท่านั้นนะฮะ นะครับ ที่เกิดจากธรรมชาตินะฮะ อย่างนี้นะเป็นเส้นอย่างนี้นะฮะ อันนี้ตรงหน้าอก เวลาเราซูมมาใกล้ๆก็เห็นผลึกแคนไซต์ชัดเจนนะฮะ แล้วข้างในก็ซ่อนด้วยมวลสารนะฮะเป็นจุดดำจุดแดง นะฮะ ผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะ อันนี้ยังมีเศษที่ผงอะไรซ่อนอยู่ข้างในดำๆพวกนี้ชุดนี้นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นหัวเข่านะตรงเป็นหน้าตักนะฮะเนี่ย นะจุดแดงซ่อนอยู่ข้างในนะฮะ เรามาดูไอ้ที่เป็นเส้นๆนะฮะที่ตามพื้นผนัง ขององค์พระนะฮะที่ว่าบางคนบอกว่าเป็นบล็อกไม้นะฮะ เดี๋ยว ดูระยะไกลก่อนนะฮะ ว่าเจอว่าเป็นยังไง เป็นทางนะเป็นเส้นนะฮะ เป็นเส้นเป็นทางนะฮะ ยาวลงมา ผมว่าเป็นน่าจะเกิดจากการงอกของปูนตามธรรมชาตินะฮะ เป็นเส้นนะฮะ มีเศษดินเศษอะไรดำๆนะฮะ ก้อนกรวด นะขี้ฝุ่นขี้ผง ทางเส้นซุ้มจะดูง่ายกว่าพื้น ผนังของพระนะฮะ มาดูด้านหลังบ้างครับ ด้านหลัง นะหมึกสีน้ำเงินนะฮะหมึกสีน้ำเงิน หมึกของตาวัดเนี่ยมีหลายสีนะสีดำก็มีนะฮะ สีน้ำเงินสีแดง เวลาโดนน้ำกับหรือเจอความเก่าจะออกเป็นสีม่วงๆนะฮะ แล้วก็ ถ้าพระที่อยู่ในจังหวัดลำปางนะฮะ มีการปั๊มตาเจ้าสัวอยู่ด้วยนะฮะเพราะเป็น เหมือนเป็น ลักษณะของสมาคมอะไรสักอย่างในเรื่องของการค้าขายของคนจีน นะของพ่อค้าในจังหวัดลำปางนะฮะมีปั๊มตาเจ้าสัวด้วยนะฮะ พระบางขุนพรหมกุใหม่เนี่ยนะฮะนอกจากที่ท่านพลเอกประภาสได้นำไปจังหวัดลำปางแล้วนะฮะนอกนั้นก็ มีการ แจกจ่ายให้พระชั้นผู้ใหญ่ ไปบรรจุไว้ตามวัดต่างๆนะซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าตรง มีวัดไหนบ้างนะฮะ แต่คนก็ยังเชื่อกันว่า นะว่าพระ บางขุนพรหมเนี่ยมีแค่ สองพัน กว่าองค์ ตามที่หนังสือ เนี่ยบางเล่มบางตำราได้เขียนกันไว้นะฮะ งานผิวชัดเจนเลยนะมีสูงมีต่ำมียุบนะฮะ มีนูน นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปนะฮะหยดน้ำยา ถ่ายมุมนี้บ้าง มุมนี้ไม่ค่อยเห็นฟองอากาศนะฮะเพราะว่าการหักเหของแสงน้อยแต่ก็เริ่มเห็นแล้วนะฮะ น้ำยาก็เกาะเป็นก้อนกลมเป็นเม็ดดีนะฮะฟองอากาศก็ขึ้นมานะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ เป็นพระที่ สร้างด้วยปูนเปลือกหอย นะฮะไม่ใช่ทำด้วยปูนขาวปูนเรซิน นะฮะ หรือเป็นพระใหม่นะฮะ ก็สรุปว่าพระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ย ถ้าได้ศึกษากันจริงๆเนี่ยจะเป็นพระที่ดูง่ายนะความเก่า นะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบนี้นะฮะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาจริงๆนะฮะ ใคร ศึกษาแล้วก็จดจำผิวพระไว้นะฮะก็ถือว่า เป็นประโยชน์นะฮะไปจะเวลาไปเจอตามแผงตามไหลก็เจอแบบนี้ก็ เก็บมาเลยนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ